สวัสดีทุกคน สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะผมวันตะวันเดิม ออกมานาพี่น้องมาเบิ่งผู้บ่าวตอกงามจับ อยู่ตรงไฮ่ตรงนาพี่น้อง กำลังแปลงให้นา โอ้บาวลำดวนโหดแท้มัน ตอกแบบบ่ยั้งเลย ยำลงอีกหน่อยนึง เออยำลงอีกหน่อยนึงทองเออยำลงอีกหน่อยนึง นั่นลำดวนตอกแล้วบ่หลักน่ะ ตอกแล้วน่ะ โอ้โตเออซ้ำนั้นแล้วทอง เฮ็ดหัวพี่น้องเกี่ยมยอดเขา มื้อนี้ก็คือสิแล้วบ่มิงไทยมัน สำเร็จว่าว่าสิเอาสำเร็จแล้วพี่น้องยังแต่ไทย พอเฮ็ดให้นาใหญ่แล้วเฮาก็ ลงพานเจ็ด พานเจ็ดนะใส่พานเจ็ดไทยเนาะเพราะว่า ถ้าเฮาบ่รถใหญ่ไทยนี่รถน้อยมันไทยบ่ได้เด้อพี่น้องมันแข็งเนาะ มันนี้ก็ถือว่าสิแล้วเลยมันนี่ไทยเลยเด่นยังให้เดียวเนาะ ยังให้ตัวนี้ให้ยาวๆแล้วมีปรับปรับหน่อยหนึ่ง ปรับเฮ็ดคันอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็แล้วเลยพี่น้อง ตัวนี้แหละมันไทยไว้เรียบร้อยแล้วถ้าแต่พ้นมาแล้วก็ เฮาก็สิเอารถไถน้อยนี่คาดบาดนี้คาด เพราะมันบ่มีรถตีดินเนาะเฮาก็สิเอารถไถน้อยคาด คาดให้มันละเอียดแล้วก็สิลงเครื่องหยอด ลงเครื่องหยอดลงเครื่องหยอดหยอดเอาพี่น้องบ่มีแฮงดำเลย จะหยอดเอา ฮ้อนแดดอากาศฮ้อนมื้อนี้ ได้ก็แดด เปรี้ยงเปรี้ยงเลย สามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศาฮ้อนแฮง ต้นผู้หนึงแล้วบ่มื้อนี้เด็กเฮา ต้นผู้หนึง
ต้นผู้หนึง
ต้นผู้หนึงมันฮ้อนแฮงพี่น้อง
ยามมื้อแลงต้นผู้หนึงมื้อนี้
ยามมื้อแลงต้นผู้หนึงบ่บ่ลอยว่ะ หามื้อสุดท้ายสำหรับการไถเนาะมื้ออื่นไปมื้ออื่นนี่ก็สิ เอารถไถน้อยพี่น้อง ไถน้อยมาคาดมื้ออื่นนี่ ลุยแล้วก็เกี่ยมหาเครื่องหยอดมาหยอดเขาเลยพี่น้องเอ้ย พอดีฝุ่นก็สิมาเลยแหล้วเบิ่งอาการเอ้า เฮ็ดปวกก็สิออกเพราะเฮ็ดปวก ลงพันเจ็ดบาทนะเดี๋ยวให้สุดท้ายพี่น้องเอ้ยสี่ให้ เด้อใครอยาก เบิกให้เบิกหน้าเขตใกล้นะก็ โทรหาได้เนาะ เก้าเจ็ดสามหกเก้าสี่ห้าเก้าเลยพี่น้อง หรือว่าห้าหกเจ็ดสามห้าเก้าสามห้า โชเฟอร์ร้อยปลายพี่น้อง เก้าห้าสี่ศูนย์เฮ็ดบ่มีพลาดพี่น้อง กล้วยจะตู้ สิปับปับเลยเนาะ หลังจากปรับแล้วเราก็สิไถ เพราะว่าถ้าเราเอารถไถน้อยมันบ่ลงเด้นี่ จำเป็นต้องใส่พานเจ็ดมันจังแล้วไวเนาะ ไปเทื่อละสองเมตรห้าสิบพี่น้องไถบัดหนึ่งบัดหนึ่งก็แล้วไว หัวด้านนี้ก็เห็นแล้ว ต่อไปก็มีแต่สีไอ้ ยอดเขาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจะมาเบิ่งวิธียอดเขานำกัน การเฮ็ดให้หน้าใหญ่นี่มันก็ได้ข้าวหลายพี่น้องเอ้ย แล้วก็พุ่นพุยนี่มันบ่ไปไสเด้ เฮาเถอะเฮาใส่น้ำนี่ก็บ่ค่อยรั่วนี่นะคันนาใหญ่เนี่ยมันก็บ่ค่อยเพ พุ่นพุยก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ แล้วอัดน้ำก็เฮาอัดได้หลายก็ท่วมเบิด เฮาจะได้หลายได้น้อยเฮาก็ใส่ แต่งเอาเนาะตามระบบเลยใส่ท่อ พี วี ซี เพื่อบ่พลาด ผลประโยชน์ของนาให้ใหญ่เนาะ แต่ข้อเสียของมันนาให้ใหญ่นี่คือรถไถน้อยนี่ มันขี้คร้านไถเด้อพี่น้องมันนานแล้ว <laughs> คนรับจ้างนี่เขาบ่อยากมาซอยเด้อพี่น้องมันใหญ่ แต่ว่าผลดีมันก็คือได้เข้าหลายหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าผู้มาซอยนี่เห็นหน้าให้ใหญ่เลยอยากยอมเลย บ่มีเฮ็ดแล้วบ่มีเฮ็ดแล้ว สบายดี สบายดี <laughs> สบายดี มาเกลือหมูแต่เช้า มาเบิ่ง ทีมงานสายกึ้น ใช้หมูแค่ได้สิใช้ ว่าตกขึ้นๆน่ะอยู่ทางใด ฮะพาเบิ่งแน่
ว้าว น่าหิวเลย
อยู่ไสอยู่ทางไหน
นี่นี่นี่
หวายพวกน่ะหยุด
จะเป็นหมูคือกัน
ฮะ มันคืออันน่ะหยุดแท้ หลากสีเลย โอ้ก่อนเอาใหม่ออกนอแล้ว ตะปูตะปุ้ยแล้ว นี่นะพี่น้องกำลังโปร ตัวนี้ก็ออกเพื่อน ต่อแกงน้ำใหม่พี่น้องตอนเที่ยง
เฮ็ดหยัง
พี่น้องเคยเห็นเลขสิบเอ็ดใหญ่กับเลขสิบเอ็ดน้อยบ่ ตอนนี้เลขสิบเอ็ดน้อยตัวนี้ตัวนี้เลขสิบเอ็ดใหญ่
มันเป็นได้เลขสิบเอ็ด
มันคือกันเลขหนึ่งสองตัว เลขหนึ่งสองตัวมันคือกัน
อ้ามไปเลยมาแล้ว
ไป ปอกซอยแม่
แกงหน่อไม้เพื่อแกงหน่อไม้โอ้ยแซ่บๆหน่อไม้เด็กนอกมันครับ เซฟโคเลยเฮ็ดยัง
เพ่
อ๋อ
ไผสิบอกไว้นี่
มันแม่นหน่อไม้อยู่บ่แม่นกลางมันบ่นั่นน่ะ
บ้าทีเนี้ยหน่อยมัน อีร้อยมาปอกซอยแม่นะแม่ลอย
กินแกงหน่อไม้จั่วๆฝนตกใหม่พี่น้องเมื่อคืนนี้อากาศดี
อืมมีสามคำเห็นละ
คุณ เบิ่งเซฟเพิ่นสิสั่นเขาเนาะแม่นว่านะ เพิ่นสิสั่นเขาบ่นะ หัวหน้าโคสั่นเขา
เขา มาส่งให้
โอ้ย คือกินโหดแท้กินหน้าประตู อ่ามาเด้อพี่น้องกินอาหาร กับโคโค่คนลดหุ่นกับสด สดให้เบิ่งแหน่โคโค่ แซ่บบ่พี่น้องแซ่บบ่ ฟังนิทานพร้อมกินข้าวไปพร้อม กินข้าวปั้นเดียวพี่น้องลดหุ่นนะบ่ได้กินหลายเด้ เปิดแอร์พัดลมใส่ เพชรกวก แต่ แต่จะคักนำอีหลีรอ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปใหม่เนาะ คลิปนี้ก็สิกินแกงหน่อไม้ซะก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกองแลไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อสำบายดี